สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของตั้งโอ๋ช่างตัดผมออนไลน์นะคะ วันนี้ค่ะ ว่าง เพราะว่าด้วยความด้วยเหตุ เพราะว่าฝนตก ฝนตกหนักมาก ตอนนี้อะไรตอนเที่ยง คือให้ดูอ่ะ ข้างนอกเนาะ ฝนแบบตกแบบแห้งเลยอ่ะ ฝนตกหนัก ก็เลยเป็นซื้อวิกมา ซื้อวิกผมมาตั้งแบบ ตั้งหลาย ตั้งนานแล้วแหละ ซื้อมาแล้วทีเนี้ย มันใส่แบบตรงอ่ะไม่สวย ใส่แบบตรงไม่สวยก็เลยว่าเออเนี่ย เดี๋ยวสิทักเปียให้วิก ก็เลยว่าสิทักเปียหัว หัว ถักเปียอ่าวิกไว้นะคะ ถักเปียไว้ใส่เองนี่แหละ ว่างนะเหมือนฝนมันตกมันมีลูกค้า เนี่ย เมื่อคืนถักไปแล้วนิดนึง แต่ถักยังไม่เสร็จก็เลยเออวันเนี้ย ฝนมันตกก็เลยว่างก็เลยจะถักต่อจ้า ที่จริงอ่ะมันเป็นวิกผมตรง แต่ทีนี้ด้วยความที่ซื้อมาแล้ววิกอ่ะ วิกมันไม่ใช่วิกเกรดพรีเมียมอ่ะนะคะ มันไม่ใช่ผมแท้ มันเป็น มันเป็นแค่อ่า ไฟเป็นแค่อะไรล่ะเขาเรียก เอ่อ ใยสังเคราะห์อะเนาะ เขาเรียกใยสังเคราะห์หรืออะไร เป็นแค่ไหม แต่เป็นเป็นไหมที่แบบไหมเกรดธรรมดาน่ะ พอเวลาเออ เราเราใช้ไปนิดนึงอ่ะ เราใช้ไปพักนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะ กล้องไม่ค่อยดี เราใช้ไปนิดนึงมันก็จะเริ่มพันกันนะคะ ก็เลยสิทัก ทักเป็นถักเปียให้หัวเห็น ถักเปียไว้ ถักเปียไว้ดีกว่า ถักเปียไว้ใส่ ไว้ใส่เวลาปาร์ตี้วันเกิด เวลามีงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่เป็นถักเปียมันจะสิเรบ่ยุ่งเหยิงสิเรไหม ไม่ยุ่งเหยิง ไม่แบบ จัดทรงง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดว่ามันตรงอย่างเงี้ย มันก็พันกันนะเนาะ ถ้าถักเปียมันก็จะเก็บได้ง่ายหน่อย ก็จะเป็นแบบเนี้ย ถักเปีย ฝากติดตามเพจ แล้วก็ติดตามเพจชื่อเพจช่างตัดผมออนไลน์ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ก็ช่างตัดผมตั้งโอ๋ช่างตัดผมออนไลน์เหมือนกันค่ะชื่อ ชื่อช่อง ตั้งโอ๋ช่างตัดผมออนไลน์แล้วก็ชื่อเพจก็ตั้งโอ๋ ช่างตัดผมออนไลน์เหมือนกันจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ไม่มีลูกค้าก็เล่นหัวตุ๊กตาหัวหุ่นไปก่อน นะคะ ร้านอยู่สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะจ๊ะ สุขุมวิทร้อยหนึ่ง ปุณณวิถี ถ้าใครมานะคะอยู่ตรงปุณณวิถีระหว่างซอยสิบห้ากับสิบเจ็ดค่ะ ผ่านมาก็มาทำผมกันนะจ๊ะ ร้านอยู่ติดถนนในซอยเลยค่ะหาไม่ยากค่ะ แบบยุ่งเหยิงมากนะคะ แต่มันยังไม่พังมากในวิกอันนี้ก็ทำได้ ทำเป็นถักเปียไว้ช่อช่อช่อไว้ ที่ร้านทำผมทุกอย่างเลยนะคะทั้งผมผู้หญิงผมผู้ชายค่ะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า เดี๋ยวเวลามีงานปาร์ตี้นี้จะแต่งเป็น ตุ๊กตาบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวขอไปเปิดแอร์ก่อนนะคะ ปิดแอร์เมื่อกี้หนาวทีนี้ก็ร้อนอากาศเริ่มร้อน เปียเป็นเส้นๆนะคะแต่ข้างหน้าน่าจะทำใหญ่กว่า แต่ข้างหน้าน่าจะใหญ่ไปปะ เดี๋ยวก็อาจจะแก้ไขใหม่ ก็อย่างที่บอกกันไปนะคะว่า ไอตอนนี้ก็คือเพิ่งจะเริ่มทำช่องทำคลิป นะคะ ก็อาจจะลงคลิปทั่วๆไปก่อน อาจจะมีคลิปการตัดผมบ้าง แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบลงคลิปที่ละเอียดการทำงานนะคะ เพราะว่าคนติดตามยังน้อยอยู่เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์จะได้มีคนติดตามเยอะๆ เดี๋ยวจะได้ลงคลิปทำผม แบบละเอียดละเอียดนะนะคะ ละเอียดทุกขั้นตอน แต่ตั้งอกก็ทำก็คือแบบเทคนิคบางส่วนที่คือที่แบบ ที่ทำลงไปอะนะ ที่ทำคลิปลงไปอะ แต่ก็จะมีคลิปตัดผมคลิปตอนไปทำนู่นนี่นั่นเรื่อยๆ ทำธุระ หรือว่าไปออกไปกินข้าวข้างนอก ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆอะค่ะ แต่คลิปตัดผมยังจะไม่ลงเยอะเท่าไหร่ตอนเนี้ย เดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงว่างๆก็จะทำคลิปเยอะๆนะคะ ตัดต่อไปเรื่อยๆ ที่จริงถักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหอะ แต่คือถักไปถักไปแล้วง่วงนอน เป็นไมเกรนด้วย เป็นไมเกรน เป็นแบบ โอ้ไมเกรนนี่โคตรทรมานเลยนะคะ กินยาแล้วต้องนอนพักนะ ถ้าเกิดไม่นอนพักเราเป็นไมเกรนนะ คือมันเป็น เป็นแบบว่าปวดหัวข้างเดียวอะเนาะ พอปวดหัวข้างเดียวคือ ปวดมาใส่ตาอย่างเงี้ย ปวดลงมาตาอย่างเงี้ย โอ้โหโคตรทรมานเลยค่ะ กินยาแล้วนอนพักสักสามสิบนาทีก็จะเริ่มโอเคขึ้น อะไรอย่างนี้ ถักไปเรื่อยๆ แล้วมีลูกค้าก็จะทำผมลูกค้าไป ก็คงไม่ได้ทำแล้ว แต่นี่ฝนตก คนก็จะไม่ค่อยเดิน ช่วงนี้อยู่คนเดียวค่ะ เพื่อนก็ไม่ ไม่ค่อยมี เพื่อนก็ทำงานกันหมดแล้ว ไม่ค่อยได้ลงคลิปสองวันแล้ว เนี่ย วันนี้ก็เลยเออ เดี๋ยวถักเปียไปจะอัดคลิปไป เพราะว่าไม่มีเวลาตัดต่อเลย มัวแต่ไปทำธุระ สำหรับใครที่อยากทำสีผมที่อยู่แถวสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะคะ แวะมาอุดหนุนตั้งโอหน่อยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ ทำสียืดผมดัดผม ตัดผมผู้ชายทรงวินเทจแฟชั่นออกแบบทรงผมค่ะ ครบวงจรเลยค่ะ เรื่องเกี่ยวกับผม ปรึกษาเรื่องผมแห้งผมเสียนะจ๊ะ ตกหนัก ฝนซาซาลงไปแล้วแหละ ซาแล้ว เมื่อกี้หนักมาก เป็นชั่วโมงเลย ประมาณห้านาทีเนี่ยจะได้เส้นหนึ่งเพราะผมยาว แล้วถักแบบละเอียดเลย